โอ้ มีกี่ดอก
สี่ห้าดอก
ถ่ายเป็นคลิปด้วยอะไรอ่ะ
คลิป
สี่ห้าดอกบานหมดเลยเหรอ
อืม พรุ่งนี้จะดับบานอีกประมาณสองดอก อีกดอกสองดอก
ตกลงมันจำปีหรือจำปาจำปูน
จำปีไอ้จำปา
ไม่ปลาหรอก มันก็หอมอ่ะมันก็จะปีดอกใหญ่จะปีเขาเรียกจะปีสีทอง มันคือจำปีสีทอง จำ จำปากลีบมันจะบาง
นี่แหละจำปาละ
เธออย่าเพิ่งปิดนะเราจะถ่ายเธอ กดเป็นภาพนิ่งให้ด้วย ถ้าได้มุม ต้องข้างๆนะมันถึงจะเห็นดอกดอกความยาวของดอก อ่ะเธอจะลงต้นไม้แล้วเธอไป